สวัสดีอีน่าเห็นถึงจะเล่นอะไรอยู่ มาได้เวลา cast เกมครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงก็ cast เกมตอนนี้ โลมันเข้าแบบแบบไอ้สัตว์
เยอะ ไอ้กิ๊กจับลูกหนู
เฮ้ยนะ
ไอ้หนูไม่อยู่ในไหนลูกหนูว่า
เอามาดูดิ
อืมใช่
ไอ้ยอะไรจะเข้าวะ ท่านพี่น้องไอ้สัตว์ อันนั้นตัวเหี้ยอะไรวะ
ไม่กลัว
ฮะ
ไม่กลัว
มึงเห็นไหม
เออสัตว์
ลูกหนู
เฮ้ยห้ามจับมันนะเว้ยไอ้หนูตัวนี้มันติดแค่โควิดเปล่าเว้ย
เออมันติดโควิด
ถ้าติดแค่โควิดต้องล้างมือนะเว้ย เนี่ย
อย่าเพิ่ง อย่าเอามาดิ
โดนสิ่งสกปรกไงเออ
ดูมันดียังไม่เกิดเลย ลืมตาไม่ได้เลย
ตอนนี้ผมคุยกับเพื่อนอยู่นะไอ้สัส
ถ้าหนูเล่น
ไอ้ชี้เสือกกับคนอื่นเขาไอ้เหี้ย
เออ
สัตว์เอ้ย
เย่ เย่อีดอก เอาไปไปเลี้ยง
ไอ้สัตว์ฆ่าสัตว์นี่หว่าไอ้เหี้ย
อายุจิค่ะกูไม่เกี่ยว เกียบมันจริง ตายแล้ว
สัตว์มันก็ตายแล้วนี่หว่า
ตายแล้วหนูแหละตายแล้ว
เอาไปทิ้งเลยจับแล้วเอาไปทิ้ง
เฮ้ย
ดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านไอสัตว์ลงมาเองเลย ไอสัตว์ครับเครื่องบินอยู่ง่ายดิกระปุก สวัสดีพี่น้องสัตว์ ทำอะไรอยู่
อยู่ต่อ จะฟังมันเอง
ขอหาเป็นคนไทยอยากจะเป็นทุกคนอยู่
เป็นหนูฟังมันเองได้
ฮะ
มีวงบี
เออมีดิวงบีบอะ มันบีบมาทีเดียวอะมันมีรถให้ด้วยนะเว้ยรถมันเจ๋งเกินอะเออ มีรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยกหน้าด้วยด้วยเออ มาเดี๋ยวขอลงแบบไอ้เหี้ยน้องไอ้สัตว์ลงแป๊บหนึ่ง มากูลงจากที่ไหนไหนนะพอแล้วลงเว้ยแบบวิธีการลงและนี่คือวิธีการขยับเลย
เพื่อนไปไหม
เราเราลงตรงนี้ดีกว่า
กลางร่ม
เดี๋ยวค่อยกางร่มเว้ยเพราะกางร่มมันจะนาน
เพื่อนลมไป
เติมรถล้มอ่ะ
ลมไป
ล้ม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 ตรงที่ไปซื้อของนะเออ กางร่มแม่งเสร็จแล้วไอ้เหี้ย
ถ้าเด็กให้ลดลง
หัวแตกไหมหัวแตก
ฮะ
หัวแตก
ไม่หัวแตกเว้ย แต่ไม่มีคนไปดูเยอะเออ
แล้วพี่ปูรู้ไหม
รู้ดิแม่งตายกันหมดอ่ะ
พี่ปูอะ
สัตว์เอ้ยเราต้องหาปืนก่อนซะ
ทำไมเจ๊ไม่ตัดเล็บบ้าง
ขี้เกียจตัดเล็บแม่แม่ แม่ไม่ยอมตัดเล็บให้กูสัตว์
ฮะ อะไรนะ
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยมีคน
ฟ้องฟ้าอะไรนะ
สัตว์มีคน คนไม่หาย มึง ไปไหนตั้งดีวะสัตว์ลงแม่งละ
ลื่นแล้วเอาไม่อยู่เลย
มึงหนีแม่งเลยสัตว์ฝั่งนี้คนเยอะดีเว้ย
ใหญ่ๆลื่นแล้วมันก็ประคองได้แล้วเนี่ย เห็นว่าใหญ่
สัตว์มันมีปืนมันไงวะ ขอปืนอันนึงเถอะไอ้เหี้ย
อุ้มมาหน่อย อุ้มมาหน่อย
I need consumables.
อุ้มมาได้
สัตว์ปืนมาแล้วไอ้เหี้ยปืนมาไอ้สัตว์เฮ้ยเด็กกระโปรงเลย มาอยู่ไหนพวกเหี้ย
อุ้มมาหน่อย
เฮ้ย
ขึ้น
เฮ้ย ยากเยอะเจอคน
ไปเลย
ยังยังยัง
อย่า
ลงเลยลงเลย ลงเลย
ขึ้นไม่ได้ ที่ไหนเลย เนี่ย
แม่ใครยิงปืนแถวนี้วะ โอ้โหปืนแถวนี้ไม่ใช่หายผมไปดูคนแถวนี้ไปว่ามีอะไรอยู่
โอ้ย โอ้ย
เฉินโทรไปหาผมเลย
มา อยู่ไหนพวกเหี้ย
ถ้าฉุกเฉินถ้าฉุกเฉิน
เตะกูก็ไม่ได้วะ
ถ้าฉุกเฉินอะไรเนี่ย
ขับได้จริง
เลยโทรบอกเลย
ทุกอย่าง
ไอ้สัตว์ไม่เจอคนแถวนี้เลยเว้ย
ผ่านรถเกี่ยวรถทิปเตอร์มาได้ดีก็สุดยอดแล้ว
ขนาด
เนาะลุง
ไอ้
เอาจริงๆนะ
เว้ยเจอปืนเฉย ฮะ นั่งเออนั่งดิ พอนั่ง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 ล่างตรงนั้นนะเว้ย ไม่มันแหลกอย่างนี้เนี่ย
ยังไม่ได้ลงคลิปไหน
โทรไปการเนี่ยตามผมเลยนะ
เออลองคิดดิ
ไอ้เก๋งที่สาวมาเนี่ย
เออแต่ เขาไม่รู้ว่าจะลงคลิปอะไรแล้วเนี่ย
เออลองคิด
หรือว่าวงบี
เออมีจะมันกำลังจะวงอยู่
ระวังแต่น้อยต่อยตูด
ไปการก็ไปไปการเนี่ยให้
บอยกกระเป๋าสีชมพูให้หน่อย
คนขับ
สัตว์ไม่งไม่ยอมวิ่งให้กู
ฉุกเฉินโทรหาผมเลย ไม่ต้องกลัวอย่างสมมติไอ้ปลาเป็นไม่สบงสบายเงี้ยฉุกเฉินโทรเลย ไม่ต้อง
ปอเอากระเป๋าสีชมพูไว้หน่อยดิ
มันอยู่ไหนวะพวก
กูไม่รู้ว่าจะลงคลิปอะไรแล้ว เฮ้ย
ลงที่โรบอกก็ได้เว้ย
เจอแล้วเจอแล้วทูเจอแล้ว หน่อย พูดมดกันหน่อยโทรศัพท์พ่อแตกแล้ว ไหนโทรศัพท์พ่ออยู่ชั้นไหน
ถ้าออกจากนี่ไกลยาย
โคตรแหลกเลยสัตว์
เปิดตรงนี้
ไม่เห็นจะมีคนเลย
เพื่อเอามาใส่กระเป๋า ก็กูซื้อเพิ่งซื้อมาแล้วเนี่ย เนี่ย
แม่งเจอรถแถวไหนกันเนาะ
กูซื้อที่วาดรูปมา
เจ๋งเลยแซ่
กูซื้อมาตั้งแต่วันแรกที่กูไปงานศพ
อ๋อไงไอ้เหี้ยนี่อะไรวะ
นาฬิกากู
อ๋อที่ว่าดูคิดว่ามันแท็บเล็ตไอ้เหี้ย
ที่บอกป้องรู้แล้วว่ากูซื้อมาแต่กล้องฟ้ายังไม่รู้
อันนี้มันคืออะไรวะเนี่ย
ที่วาดรูป
อ๋อที่ว่าดูคิดว่าแม่งแท็บเล็ตนี่สัตว์เหมือนเป๊ะเลย
เออเหมือนแต่ตามจริงกูจะซื้อเป็น
ลองอ่ะ
สีอันนี้ หนึ่งสี
พูดมากไอ้เหี้ย ใครบอกว่าฮิวมีนวะปิดไม่ไง
ปิดไมค์เลย
อย่าไปกลัวอย่ากลัวนะ
มัน
เฮ้ย อยู่บนที่สูงมันไม่เจอตัวเหี้ยอะไรสักทีเลย
มันเป็นเกา
ดูใหม่ดูใหม่มั้ย
ทำงานตรงนี้เลย
แต่ดีนะ
ครับ
กูไม่ได้
ตีไปเลี้ยวซ้ายได้เตรียมเปิดประตูลงเลยเสียงไม่ไหว
มึงเห็นนี่ไหม กูเอาผงวุ้นมาด้วยเนี่ยกูจะไปทำผงวุ้น
ไม่ไหว
ไอ้มีมดตัวนึงอะ
ก็ยังบอกลุงที่หมาตัดพริกนะเอา
มันคือมดกัดแรงนะเว้ยเออกัดทีเดียวแม่ง
เลี้ยวขวามากันนะ
ปวด
แม่งปวดตายห่าเลยอะ
มาชั่วโมงถึงบ้านแล้วเนี่ย
ยังจ๋อแหนง
ชั่วโมง
มาถึงบ้านเราอ่ะ
แหน่แหน่
เฮ้ยเจอคน
เออผมมา
ไป
คนนี้
แม่งต้อง
โอ้ตายแล้วตายกันอ่ะ เหยียบไม่ต้อง
สัตว์เฮ้ยมันกระสุนหมดเฉย
บอก เขาก็ว่าเขาผมก็ว่าผมเนี่ย
คิดว่าแม่งซอมบี้เปล่า
ผม
สัตว์นั่นมันซอมบี้หรือเปล่า คิดว่าแม่งเหมือนซอมบี้กันไอสัตว์ไม่ใช่ซอมบี้แบบนี้ไม่มีซอมบี้แน่นอนไอ้เหี้ย
มาไปอยู่เต็มนนกันนะ
อันนี้เรากูวาดเล่น
แต่แม่งเดินมาหากูไอสัตว์ไม่ใช่ซอมบี้
เออตายทางแบบ
เรากูวาดเล่นนะ
มานนเนี่ยจำ
คิดว่าซอมบี้เลยไอ้เหี้ย
มึงดูเรากูวาด
เรียน
โอ้โหแม่งไม่ยอมใส่เสื้อผ้าไอ้เหี้ยแม่งควร
ซ้ายไหนโตตรงนั้น
เจอแล้ว
หนีหนีผมไม่ออกเลย
มาเก็บปูนมาให้หมดเลย
ขอกระดาษจรวดเล่น นี่มึงดูอันนี้กูวาดเล่น
ลงสะพานพอดีเลยเบรก
โอ้วาดเล่นเกิน
เอ๊
เดี๋ยวหนูขอกระดาษ เป็นเพียพาสเตอร์กูยังอยู่
จำทะเบียนรถ
เฮ้ยเจอดีคนดิ
อันนี้กูก็วาดเล่นอีกอันนี้อันนี้อันนี้อสุรกายอันนี้นะอันนี้นางฟ้าดูนางฟ้าดิ
อันนี้จะสัตว์ต้องไปตรงนี้นี่หว่ากูลืม
นางฟ้าโคตรเท่ อันนี้ของมึง
สัตว์มันมีจุดให้แม่งเลยนะ
เอาที่ต่อให้หน่อย เอาที่ต่อให้หน่อย
โอ้ยเดี๋ยวว่าที่ปกป้องดิ
ฮะ
เอาที่ต่อให้หน่อยได้
อยากเข้าโก
เขียน อันนี้ของไอ้กองฟ้า มึงดูกูว่า
ไอ้สัตว์มันมีคนยิงอะไรแถวนี้เลยเว้ย แถวไหนไม่ยิงวะ
เนี่ยอะ เนี่ยของไอ้กองฟ้ากับของกอง
เออ
กูวาดเอง
ว่าเก่ง
เดี๋ยวหนูขอพับตำรวจหน่อย ขอกระดาษได้ ขอ
หัวกระดาษ
ครับ ตามปวดหน่อยได้
สัตว์ไม่เจอปืนเลย
ขอครับตามปวด เนี่ยเวลามึงย้ายบ้านไปครับ
เฮ้ยไอสัตว์
นะกูฝากอันนี้ไว้ด้วย
เดือดจะเจอรถวะ
ตามปวด
เออ
อ่ะ ครับครับ
ไปให้บอก
ปวดให้ มาดูด้วย ลองหาไปเถอะ
แถวนี้น่าจะไม่มีคนนะ
ว่า
เออตรงนี้
ครับครับ
เฮ้ยอันนี้คืออะไรวะ
การ์ด
การ์ดเหรอ
ซื้อมาเล่นกันบ่อยจะตาย ตามจริงการ์ดกูมาเป็นตึกเนี่ยพอลดพอลดลงไปเหลือแค่ตึกเนี่ย
เออ
หายไปเยอะเลยเรามาเล่นการ์ดกัน
จับจับปวดให้เดี๋ยวจะ
ใครวะ ใครวะ ที่แม่เขาพูดอ่ะ
เนี่ย พอให้ จังหวะ
มึงมาเล่นฝั่งนี้
ครับ ครับปวดเมื่อไหร่
โอ้ยเยอะไป
มาผมไม่กด
สองของใคร
ไง
เลยนี่ของใคร
ไอ้ซ่ากูได้ยินเสียง โอ้โหแอร์ตกไม้ว่ะ
ต้องไป
ไม่เล่นอะไรไม่เล่นไอ้ซ่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูค่อยเล่นเลยกูขอแพ้เกมแป๊บนึง เฮ้ยสวัสดี ไอ้พวกที่นั่งเนาะกูจะไปหาเขาสักหน่อยดิ เฮ้ย เล่นเนี่ย ไม่เล่นไงวะ
กูเล่นกันแบบจะเอากูเล่น กูลงเลี้ยว มึงเด็ก
หนีดิหนี
จับปวด
หนีหนี หนีหนีหนีพ่อหนีพ่อ
ครับปวดให้
มันก็ลงดิ เปล่ามันชอบชักช้า
มันแหลกขึ้นแล้วเว้ย
ปกป้องดูดูอย่างลุงนี่ปกป้องนี่คนเก่ง
โอ้ยไม่ได้เรา
นะดูอย่างไว้
หายิ่ง
ดูอย่างไว้นี่คนเก่งนี่คนเก่ง
เออไม่เก่งเก่งก็โอ้โห
นี่คนเก่ง
ไม่นับไม่นับ
ขาหายคนเก่งขาหายอ่ะ
อ๋อตอนนี้คนเก่งเนี่ยมึงดูคนเก่งนี่
คนเก่งคนกล้า
ไม่นับ
เออคนเก่ง
อ้าว โห
ไปบ้าน
ไม่นับ
ไปบ้านมีสี่
โอ้ย
ไหนคนไหนยิ่งจี้มึงไล่กูไม่ทันแน่
ไปบ้าน
เละเลย
เดินไปเนี่ยลูกพีไปเลยเรา
โอ้ยจะตายเลยไอ้สัตว์ช่วยกูด้วยกูจะตายกูขอขึ้นบกแป๊บนึง
เอาเวทไฟ
อืม
นาย
อืมไม่นับ
เออนั่งเล่นกันได้เว้ย
ไม่นับไม่นับ
เก็บเก็บ
ถ้า
เออ
อย่าเพิ่งขาย
โอ้ย
ดิเท่
ล้างข้าง
อืมเดี๋ยวเก็บก่อน
โอ้โห จับกลุ่มกันตรงนี้เอง
ที่ได้มาเล่น
ไม่ใช่
เฮ้ย เรียกตำรวจจับเลย เล่นไพ่
เฮ้ยงั้นไปเล่นในบ้านเลยดีนะ
เฮ้ย ตำรวจมาแล้ว
นวดชื่ออะไร
ทีนี้มันเยอะเลย
อยู่ยืนแบบ
ไอ้สัตว์เกมนี้ไม่เหมือนจริงเว้ย
ไม่สน
เออ แล้ว
เดี๋ยวจะจะเอาเลือดออก
โรงแรมโรงแรมก็
เฮ้ย แต่แฮชชื่อเว้ย ลงมาสนมัน
พี่อย่าลืมนะ
จ้า
มีอะไรก็บอกคุยกันอย่างเงี้ยมาเถียงหน้าเห็นตา
จ้า
จะมาเล่นตกกัน
จ้า
เออ
จะกลับได้ไงได้
ยังไม่รู้ เล่นตก
เด็กมันก็อยากเล่นกันอย่างนี้
อืม นี่ก็ไม่มีเพื่อน
อ่า
พี่เขาก็ทำ ทำงานออนไลน์อยู่ นี่เล่นคนเดียว
เออเสาร์วันเสาร์
นี่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ย
มันจะได้ เปิดหรือเปล่า
คงคงได้เปิดแน่นอนเพราะว่า เดี๋ยวก็ไปฉีดยากันหมดแล้วค่ะ
เออ ที่ที่ได้เงินพันบาทเนี่ยไอ้ ที่ของไอ้บัตรประชารัฐอ่ะ
ได้แล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้นาแกไปกดจริงหรือเปล่าวะแกไปกดหรือยัง
ไม่รู้เรื่องเลย
ยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ของพี่ได้แล้ว
เออของไอ้นานี่มันต้องได้นะเพราะว่ามีบัตรประชารัฐเหมือนกัน
ใช่
หนูก็ไม่รู้เลยหนูไม่เคยไปกดเลยยังว่าอยู่
เอาบัตรบัตรประจำตัวประชาชนสามหลักไอ้หกหลักใช่ไหม
อ่า
แล้วก็เอาบัตรสปไอ้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ไป
เอาติดต่อให้หน่อยเลย
กดที่กรุงไทยนะ
จ้า
เออ ได้มาตั้งนานแล้วป่ะ
อ้าว
เอา
จุเด็กจุก็ลงด
ผมไม่ลุงพูด
ไม่รู้ว่าหนูก็ไม่ได้รู้เรื่องเนาะ
ี
เนี่ยถ้าถ้า
เออจะได้ค่าขนมข้าวต้ม
ถ้าสองคนก็คนละพันเนี่ย
เอาเอา จานนี้มาล่ะเออได้สองพันเลย
เออ
ทำมุกตอน
ให้พาไปกัดให้นาไปกดคนเดียวก็ได้
ไอ้ใหญ่
อืม
เนี่ยพันมอเตอร์ไซค์ไปแป๊บเดียว
และไอ้นั่นก็ยังให้ห้าร้อยอยู่จนธันวานะ
อ้าว
จ้า
จุเด็กจุก็ลงด
เออ
แต่ว่าอันนี้หนูไม่รู้เลยอ่ะ
ี อ้าวเล่นอะไรกันเนี่ย
ยังไงว่าได้กันสองพันอยู่เฉย
โอ้โอ้เป็นสีดำเลย
<laughs>
ได้แต่เป็นงงนี่ดีจังเลยเจ้
ยี่ตรงอื่นก็มีมีนั่น
ไอ้นี่ก็ลุยเขาแหลกเลย
ตีเลยไอ้หานี่ไอ้จุ๊บจิ๊บนี่
โอ้ได้เล่นๆแล้วนะ
เออ
จะพออยู่
มันดื้อที่สุดเลยอ่ะ
พ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงมันไม่นั่นเหรอ
สุดเลย
อ่านี่ก็โผล่มา
เออเออ
ขนาดอยู่ก็หนูเองแท้ๆหนูยังไม่ได้อยู่ปากอยู่เสียงเลยก็มาน่ะ
อืม
อยู่บ้านน่ะ
เอ้นี่ยังไม่เอ้เปาไม่
ตลอด
ตายหมดเลย
เท่าไหร่หรอก
เออ
ไงวะ
ไอ้เปายังพาว่ายังสะอึก
ใช่
ไอ้นี่ยังพอแบบ
ยังเงียบหยุดมั่ง
โอ้ยไอ้นี่อะไรไม่ทำอยู่
เราไม่ให้ยุ่งไอ้นี่แบบตามแบบ
มันไม่รู้วิธีอ่ะ กูบอกมัน
นี่
เขาเล่นอะไรก็จะเอาก็เขาอย่างนั้นแหละ
เอาไหนมาดูดิ
ฮะ
ยายดูดิ
เอ้ย
เงินจะเต็มเล่น
เอาอะไรพันน่ะ
พันเล่นนะสินะแกะออกเลยถ้าเต็บ
โอ้ยนึกว่าเป็นแผล
เฮ้
นึกว่าเป็นแผล
หมดของพ่อ
นี่ปลายนิ้วเขียวแล้ว
เออเลือดมัน
เอาออก
เอาออก
เข้าไปเลี้ยงไม่ได้
ยังยัง
อุ้ยตายแล้ว
เออหือดูมัน
เล่นอะไร
เนี่ยที่บ้านนะหมอเจ้าพาเซลเขาหมดบ่อยหมดบ่อยนี่แหละเล่นเอาไปเล่น โอ้โหซื้อมาทีนึงทีนึง
ฮะ
ดูปลายนิ้วเขียว
ใครยิงวะ
ทำไมไม่ติดอีกวะ
แล้วดูดิ โอ้โห
ฮะ
ไม่ยิงด้านบนเลยเหรอ
อย่านะอย่านะที่หลังนะที่ว่าที่เด็ดมันไม่ได้
ใครยิงวะ
ดูดิ
ไม่เห็นจะมีคนเลย
ถ้าเต้ก็ซื้อมาตะกี้เนี่ยน่ะเขียวหมดแล้วนั่นน่ะ
เออเขียวเจ้า
ทำไมไม่ติดอีกวะ
โอ
เอ้อ
ย
เลือดไม่วิ่งเส้นเลือดระวังแล้ว
ตอน
อย่างนี้เลยนะตายเลยแหละ
ทำลูกตอน โอ้
ที่ดูสตาร์ทของเลย
เออ มันยังไม่ติดก็ยุบฟิวขาดอะไร
นะ แต่คือขาดก็ไม่ใช่แล้ว
ติดแล้วด
ไม่ จ้า
ี ปืนเยอะดีเว้ย ชอบปืนเยอะ
เนี่ยนะ
ซื้อแล้ว
โอ้โหนี่อะไรกันวะเนี่ยวางแล้ว
ก็ฟิวแล้วจะไปซื้อที่ไหนจะขาดอยู่ต่อตรงเลยได้ป่ะ
ที่จะเล่น
ดู
ก็มันไม่ก็มันก็มันไม่ตายไง
คิดว่าแม่ง airdrop มาให้ฉัน
ก็มันทนทานจะตายค่ะ
airdrop มันมันลงมาอย่างวะ
อื
สัตว์จะบอกว่าแม่งลงทางไกลเออลงไกลอะเออ
ม
อืม อันนี้นั่นแหละพริกขี้หนูอ่ะ จริงๆ
ที่หนูเผ็ดไม่กินเลย
อืม อืม
มันเล่น อืมเล่นต่อเลย
แปะ
เก็บเลย ฮะ เออมาไม่ไม่ไปให้ฝากเล่นหน่อยดิ เอ๊ะมาลองดู
เอาอีกแล้วไอ้ บอกเอ้นี่มาให้พันเอ้นั่นพันอีกแล้ว
เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพูดไม่ฟังกันเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ
ไม่เอาไม่
นะ
ไอ้ไอ้นั่นเอาออกไอ้นี่พัน เมื่อกี้ไอ้นั่นนิ้วเขียว
ถ้าขับเป็นเปล่าวะไอ้ขับลองขับดูยัง
ผมเป็นอยู่ครับ
เออก็เป็นแล้วเนี่ย
ลองลองลอง
เออ ก็เพราะเป็นแล้วก็ไม่ยากหรอก ขับรถใหญ่กดคล่อง
รถใหญ่
รถแม่งรถเยอะนะ
เฮ้ยทำไมไอ้โทรศัพท์ไอ้น้ามันเป็นอะไรของมันวะ โทรไปไม่ค่อยจะได้เลยอ่ะ ต้องไปอาศัยไอ้วันเขาอ่ะ
เออก็บอกเอาเบอร์มาให้ยาย
เออ
ไอ้หลายเดือนน่ะมันเป็นอะไรไม่รู้ยายเบอร์ที่ไทยน่ะ
เออ นั่นสิโทรไม่ได้
มันขึ้นฉุกเฉินใส่ก็ฉุกเฉินฉุกเฉินโทรไม่ได้
เออ
ก็เลยเอาเบอร์อันเอา
เออ เอามา
เออ
เดี๋ยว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 
เสียดายที่ปกป้องไม่ได้
แหมโทรศัพท์นี่ก็ดีซะด้วย แตกจนโดนหมดแล้วเนี่ย
ไม่ขอลองเล่นได้ปะวะ
โอ้โห
มันเอาไปทุบหนูไม่ใช่ไง
มันตาย
เอาไปทุบหนูไม่ใช่
เนี่ยตรงกลาง
เนี่ยไอ้นี่ลองเล่นดิ
ไม่เนี่ย
นี่ไม่ได้แบบนี
อะไรนะว่าไม่
้มันเอาไปทุบลูกหนูแล้วไม่ใช่ไง
เออลืม
ศูนย์หกสาม
ที่ไส้แตกไส้ขาดอะไรอ่ะ
หนึ่งห้า
สมมติว่าถ้าพี่ปกป้องไม่ใส่หมวกกันน็อก
หนึ่ง
ตาย
เล่นอะไรกันดีไอ้สัตว์
ศูนย์หนึ่ง
ต้องคาเฟ่
เหนื่อย
เก้า
พบหมาป่าโทรเลย
ถ้าพี่ปกป้องไม่ใส่อะไรเลย
อ่าโทรดิ
<laughs> กูว่าพี่ปกป้อง
เล่นอะไรดี
อืม
ไม่ไปหาไอ้ตัวนั้นเหรอ
วะตอนนี้
เดทแน่นอนนะไอ้ใส่หมวกกันน็อกอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ยายยายลองโทรศัพท์ดู
เออเกมกูอุบัติเหตุเว้ย
เออ
อะไรแล้วอะไรของ
เกมกูอุบัติเหตุ
ฮะ
ยาย
เกมเป็นเหี้ยอะไร
เฮ้ยไม่ใช่ใช่เด็กเลย
เออ
ไม่เกี่ยวกันได้เน็ตเน็ตไม่เหมือนกัน